สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็ก LAK นะครับ วันนี้นี่ก็ผมเนี่ยจะไปหาสมิงนะ แล้วก็จะไปช่วยสมิงเนี่ยออกตามหาลูกมันด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าลูกมันเนี่ยไปไหนนะ เพราะว่าเสือเนี่ยไล่มาแถวๆป่าแถบนี้นะ ผมเนี่ยจะลองไปหาน้องเขาดู สมิงเนี่ยก็แบบว่าต้องอยากเจอลูกเขามากเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมเนี่ยจะขอตัวไปหาน้องคนนั้นก่อนที่เป็นลูกของสมิงนะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ไปครับทุกคน เหมือนว่าเสือเนี่ยจะไล่มาแถวป่าแถบนี้นะ ก็วันนี้ไม่ได้พาน้องต้นกล้ามาด้วยนะครับ ไปทุกคน ไม่รู้ว่าลูกสมิงเนี่ยอยู่แถวไหนของป่าเหมือนกัน ก็เหมือนสมิงเนี่ย เมื่อคืนที่ผมไปเนี่ย เหมือนมันจะบอกว่าลูกมันเนี่ย มีสองคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่ผมเจอเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวนะ แล้วก็เหมือนว่าใส่เสื้ออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน สีทองทองแดงแดงๆ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครไม่รู้อะ ใช่ลูกสมิงหรือเปล่า ผมยาวมาก ดีเขาแหละ ฮะ อังเคิลเนี่ยเพอ เฮ้ย ผมว่าน่าเป็นลูกสมิงนะ แต่ตัวใหญ่มากเลยอะ หรือว่าคนนี้จะโตกว่าคนที่วิ่งไปตามหาพ่อนะ นะพือวะ ผมว่าใช่นะ ไปนู่นละ เหมือนเมื่อกี้นะมันพยักหน้าว่าตามหาพ่อนะ ลงไปนู่นละเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินตามไปดูเรื่อยๆ มันอาจจะพาผมไปเจอน้องมันก็ได้นะ นู่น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 เดินนู่นครับ สมิงเนี่ยน่าจะมีลูกสองคนนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยเขาร้องตามหาลูกเขาใหญ่เลยอะแล้วก็จะดึงต้นกล้าเนี่ย เอาไปเลี้ยงนะ เขาคิดว่าลูกตัวเองนะ แต่ต้นกล้านี่ไม่ใช่ลูกเขานะ มันเรียกเขาแหละมันเรียกเขาแหละไม่พูดไม่จาเลยอะผมถามว่าจะไปไหนนะ มันเรียกเขาแหละค่ะอังเคิลเดอเพอผมถามว่าตามหาพ่อเหรอ แล้วน้องเขาก็พยักหัวนะ ผมว่าลูกสมิงเนี่ยน่าจะมีสองคนนะครับ คนนี้นะน่าจะเป็นคนโตกว่าคนนั้นนะ ที่ได้เข้าไปหาพ่อตอนที่อยู่กับท่านฤาษีนะ ไปนู่นละ โตกว่าเยอะเลยอะ ไปไปไป ลองตามไปดู อาจจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะ หรือว่าจะพาไปหาน้องเขาหรือเปล่า เหมือนมันพาผมเดินวนมาที่เดิมอ่ะ นั่นน่ะ บอกว่า เนอเกินเนเผอ ก็ ผมเนี่ยจะพาไปหาเนี่ย เขาก็เดินอย่างเดียวเลยนะ บอกว่าจะพาไปหาสมิงพระนะ เขาก็เดินหนีอย่างเดียวเลยอะ ลี เขาเดินหนีอย่างเดียวเลยอะผม จะพาไปหา สมิงพระเนี่ย หรือว่าเขายังไม่เชื่อใจผมนะ ไปนู่นแล้ว เฮ้ยตรงนี้เป็นทางเดินเลยนะ มันเรียกเขาแหละ ฮะ หมอกอกเต็มพื้นเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันจะพาผมเดินไปที่ไหน เฮ้ย พามันเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ ลองตามไปดู โห เดินไวมาก ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะ แต่เดินไวมากเลยอะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเดินไปไหนแล้วอะ ผมบอกว่าจะพาไปหาพ่อของเขา เขาก็ไม่ยอมฟังนะ เดินหนีอย่างเดียวเลย เดินเร็วมากอะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะว่าไปทางไหน เขาน่าจะไม่อยากให้ผมตามไปด้วยแหละ มีรอยอะไรก็ไม่รู้นะ ข้างล่างนี่นะ น่าจะเป็นตัวลิ่มนะทุกคนนี่ ที่ก็มาหากินปลวกนะ มันเจาะรูแบบนี้เลยครับ น่าเป็นตัวลิ่มนะ ที่มีเกล็ดอะ หายากมาก ใกล้จะสูญพันธุ์ละ ไป ไป ไปต่อ เดินหายไปเลยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยผมจะ ถ่ายทุกคนดูอีกรอบนะ ก็ตอนนี้ผมขอเดินกลับไป ทางเดิมก่อน เหมือนว่าผมจะ หลงทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ขอให้หาทางเจอกันแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูอีกครั้งนึง ไปกัน ตอนนี้ผมก็กลับมาทางเดิมนะ เมื่อกี้นะมันพาผมขึ้นเขาไปนู่นเลยนะ อ้อมไปฝั่งนู่นเลยอะโคตรไกลมาก ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วอะน้องคนนั้นอะ เดินตามไม่ทันเลยอะไวมาก เหมือนว่ามันจะเห็นว่าเป็นอันตรายหรือเปล่า ดีนะผมเนี่ยไม่หลงนะ เฮ้ยใครอะ เฮ้ยคนเดิมเลยคนเดิมเลย นู่นนะนู่นนะ กลับมาทางเดิมเลยอะ เฮ้ยวิ่งอะวิ่งวิ่งอะ โห ไวมาก ผมเนี่ยตามไม่ไหวนะ เหนื่อยมากเลย เหมือนว่าเขาเนี่ยจะชินกับพื้นที่นี้ด้วยนะ ผมขอนั่งพักก่อน ทุกคน วิ่งลงไปทางเดิมเลยอะ เนี่ยแล้วก็ ตอนนี้ผมนั่งพักใต้ต้นมะกอกนะ มะกอกป่านะครับ นี่กินได้นะ คนแถวเนี้ยชอบทำเป็นแกง แล้วก็ตำกินกับส้มตำนะ เดี๋ยวผมจะกัดให้ทุกคนดู นี่นะ ฝาด ฝาดมากเลย อื้อหือ โอเค ผมน่าตามไม่ทันแล้วล่ะ เขาไม่อยากเจอพ่อเขาก็แล้วแต่เขาเลยนะ แล้วก็เหมือนว่ามีรอยคนมาฟันอะไรตรงนี้สักอย่างอะ่ะ น่าจะเป็นต้นมะกอกหรือเปล่า ไอ้นี่เนี่ย เขาน่าจะทำไปเป็นยานะทุกคน นี่ ต้นนี้นะ เขาแต่หนังเปลือกไม้ไปเนี่ย น่าจะเอาไปทำยาไม่ก็ไปทำแกงกิน อ๋อ อันต้นมะกอกอยู่นู่นนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวเดินทางกลับก่อน เพราะว่าคงตามไม่ทันแล้วล่ะ ส่วนลูกคนเล็กเขาเนี่ย ผมก็ไม่เจอนะ เจอแต่คนโต เพราะว่าสมิงเนี่ย เขาบอกมาแบบนี้ว่าเขามีลูกสองคนนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเดินกลับไปที่รถก่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยเดินหลงมาไกลมาก ไปกันทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมเนี่ยเดินกลับมาถึงรถละ เหนื่อยมากเลยอะ เหงื่อท่วมทั้งตัวนะ เมื่อกี้เนี่ยเขาเนี่ยพาผมเดินไปเนี่ย ผมหลงไปตรงไหนก็ไม่รู้อะ กว่าจะเดินออกมาถึงรถเนี่ยนานมากเลย โอเคทุกคน ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปบอกสมิงนะว่าเจอลูกเขาแล้วนะ แต่ลูกเขาเนี่ยไม่ยอมมานะ ก็เดี๋ยวจะลองให้เขาเนี่ยใช้จิตเรียกลูกเขาเอา โอเคทุกคน ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝากเพจเล็ก LAK ด้วยนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคน ไปกัน